มหาวิทยาลัยกรุงเทพปัจจุบันมีนักศึกษาเพิ่มขึ้นทุกปี รถโดยสารที่รับส่งนักศึกษาจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยึดถือคือเรื่องของความปลอดภัยของตัวนักศึกษา ในแต่ละวันจะมีนักศึกษาเป็นจำนวนมากรอขึ้นรถตามจุดต่างๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดไว้ เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบ จึงได้มีการรณรงค์ให้ลงรถทางด้านซ้ายมือ แต่ยังพบว่ามีนักศึกษาส่วนใหญ่ยังคงลงรถทางด้านขวามืออยู่ การลงรถทางด้านขวามือเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและปัญหารถติดที่ตามมา ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดจอดรถรับส่งภายในบริเวณหน้าหอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์ ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยจะเห็นว่ามีนักศึกษาบางกลุ่มที่ทำการลงรถทางด้านขวา ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุและก่อปัญหารถติดในมหาวิทยาลัย ทางด้านนายวิรัต โคตรมณี พนักงานขับรถประจำของทางมหาวิทยาลัย พูดถึงเรื่องของนักศึกษาที่ลงรถทางขวาว่าเสี่ยงต่อการเกิดอันตราย และอยากให้นักศึกษามีความระมัดระวัง
ก็อันตรายนะสำหรับคนขับ รถพ่วงอะนะคือมันมันไม่ปลอดภัยสำหรับนักศึกษาเองที่ลงข้างขวาแล้วรถเขาแซงมา มันเราไปทันดูข้างขวามันจะอาจจะอันตรายอะนะแล้วลุงก็เป็นห่วงกับนักศึกษาที่ลงข้างขวานะสำหรับรถรางรถพ่วงเนี่ย ก็อันตรายพอสมควรแต่ถ้านั้นก็ให้ระวังระวังนิดนึงช่วงเช้าเข้าใจว่าพวกเรารีบกันทุกคน ครับ
ยังมีนักศึกษาบางกลุ่มที่เลือกลงทางด้านซ้ายมือเพื่อความปลอดภัยของตนเองและความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ปลอดภัยเพราะถ้าแบบว่ามีรถขับมาเร็วๆอย่างนี้แล้วก็แบบว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็เป็น ความไม่ปลอดภัยของตัวเองด้วยแล้วก็ มันจะเป็นอันตรายต่อแบบ ชื่อเสียงด้วยบางทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็ไม่ค่อยมีเรื่องของ เรียกว่าไงอะ เวลาแบบว่าลงข่าวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะลงชื่อของมหาลัยเราตรงๆเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยว่าคิดว่า ถ้าลงสายได้ก็ลงเนาะ
ก็ มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อะครับถ้าเกิดถ้าลง ทางขวา ใช่ปะ เออแล้วก็ เหมือนกับว่า ตอนนี้เขามีรณรงค์กันอยู่ให้ทำตามกฎ ที่เขาออกกันมาก็ให้ทำตามกันดีกว่า
ปัญหานี้จะยังคงไม่สามารถแก้ไขได้หากนักศึกษาไม่ร่วมมือกัน ลงรถให้ถูกฝั่ง ชีวิตก็ปลอดภัย